สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ ได้รับการประสานจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในจังหวัดสมุทรปราการ หรือ กอ.รมน.จังหวัดสมุทรปราการ ในการคัดเลือกกลุ่มเกษตรกร หรือองค์กรเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด โดย กอ.รมน.จังหวัดสมุทรปราการ มีวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมอาชีพและสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยกระบวนการมีส่วนร่วมระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคประชาชน และความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชนที่ช่วยกันขับเคลื่อนการส่งเสริมอาชีพ ก่อให้เกิดรายได้ ภายใต้โครงการกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์ ประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ ได้คัดเลือกกลุ่มเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ ในพื้นที่อำเภอบางบ่อ เพื่อเข้ารับการสนับสนุนได้แก่ 1. กลุ่มเกษตรกรบ้านบางเพรียง ตำบลบางเพรียง เพื่อส่งเสริมการพัฒนาอาชีพสำหรับชุมชนกึ่งเมือง 2. กลุ่มวิสาหกิจชุมชนไข่เค็มคุณนาย ตำบลบ้านระกาศ เพื่อสนับสนุนกลุ่มอาชีพสำหรับผู้สูงอายุ 3. กลุ่มขยายพันธุ์พืชและศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตร ตำบลคลองสวน เพื่อส่งเสริมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร และสุดท้าย กลุ่มเกษตรผสมผสานจรุงราชแจ่มจันทร์ ตำบลเปร็ง และตำบลบางโฉลง ทั้งนี้ สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ ได้มีการขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดกิจกรรมนี้ โดยมีการประสานวิทยากรที่มีความสามารถ มีความเชี่ยวชาญ ตรงตามความต้องการของกลุ่มเกษตรกร เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับกลุ่มเกษตรกร และยังมีการพัฒนาศักยภาพการเป็นวิทยากรจากเกษตรกรต้นแบบ เพื่อส่งเสริมการสร้างอาชีพระดับชุมชน ร่วมกับกอ.รมน.จังหวัดสมุทรปราการต่อไป